สวัสดีค่ะ Pari ค่ะ พบกันในรายการ Small Talks นะคะ มาจากรายการ Galactic Update นะคะ เรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ ตอนนี้เคนบอกว่าทุกรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลง <coughs> มีการ เปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนคน เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เรื่องของซิมบับเว เรื่องของประเทศซิมบับเวก็เงินก็ลองไปตามดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็เหมือนกับตอนนี้จะมีช่วงข่าวเกี่ยวกับซิมบับเวขึ้นมานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยก็ยังมีคาบาวเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะมันก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนขึ้นได้ง่ายแบบปุบปับนะคะ มันก็ต้อง มีอุปสรรคอยู่ด้วยนะคะ แล้วขณะเดียวกันทางอเมริกาเนี่ยก็คือคาราวานขบวนคาราวานเนี่ยนะคะ ก็กำลังเข้ามาทางใต้ของประเทศอเมริกานะคะ และเคนบอกว่าเจซาร่าถ้าเกิดว่าในมุมของเคนเจซาร่าคือเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงิน RBGCR จำได้ใช่ไหมคะที่ Pari มองว่าจะเป็นเรื่องของ transformation การเปลี่ยนแปลงของโลกมากกว่านะคะซึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประกาศเจซาร่าเนี่ยทุกรัฐบาลแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็แล้วแต่นะคะก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงภายใน 120 วันนะคะ เพราะว่า Pari ถามว่าตอนนี้การเมืองของประเทศไทยเราก็จะมีการเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน แล้วมันจะอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบอกว่า ถึงจะมีการเลือกตั้ง แต่ว่าที่เจซาร่าเนี่ยก็คือมันน่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโลกนะคะ ทีนี้ Pari ก็ไม่รู้ว่า มันก็คงต้องใช้เวลาเนาะอาจจะเป็นปี 2 ปีนะคะ transformation อะไรอย่างเงี้ยคือปี 2 ปีมันจะเปลี่ยนได้ชัดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยน complete เลยเนี่ยไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นะคะ จดเองอ่านไม่ออกเองเลยค่ะ ทีนี้ยังมีอีกรัฐบาลอยู่อีก 5 รัฐบาลนะคะ ก็คือ 5 ประเทศนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือขอให้เคนบอกมีอะไรบ้างก็คือมีเยอรมัน อิสราเอล ฟรานซ์ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แล้วก็ยูเครนนะคะ ที่เป็น ผู้นำแบบ ยังเรายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหนียวแน่นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ นี่มาเริ่มคำถามกันต่อนะคะ ถามว่า ได้ยินมาว่าการเรียนรู้เรื่องของการเอาเขาเรียกอะไรจิตออกจากร่างภาษาเราที่เราพูดกันนะคะ หรือภาษาที่คุยกับสกอตก็คือแอตมาออกไปมีประสบการณ์ข้างนอกนะคะ บอกว่าการมีประสบการณ์ตรงนี้จิตออกจากร่างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการย้ายมิตินะคะ หรือการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ถามว่ายังมีคนอีกเป็นล้านล้านคนเลยนะคะ ยังไม่รู้เลยวิธีการที่จะท่องเที่ยวหมายถึงเอาจิตออกไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ถามว่ามันจะมี เขาเรียกอะไรที่เรียนที่ไหนไหมที่จะสอนที่ไหนไหมนะคะ คือเขาเองคนที่ถามเขาบอกเขายอมรับเลยบอกว่าเขา no idea เลยไม่มีความรู้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่ามีกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้มี guidance ที่ดี แล้วก็ไม่ได้รับการ protect การปกป้องอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ คือเคนบอกว่ารู้จัก daydream ไหมการฝันกลางวันไหม คือถ้ารู้จักเรื่องของการฝันกลางวันเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเราก็คือจะ ทำสมาธิได้นั่งสมาธิได้ คือ ถ้าทำด้วยวิธีของเคนหมายถึงว่าเราหลับตาก็คือเราเหมือนกับเราฝันกลางวัน นั่นก็คือเป็นการ meditate นะคะนั่นคือการ manifest อย่างหนึ่ง manifest อย่างหนึ่งอย่างในของสกอตก็เหมือนกันเหมือนกับหลับตาแล้วคิวแล้วสกอตนำไปนั่นก็คือเป็นการ meditate ซึ่งแพรรี่ว่ามันขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะแล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสว่าจะเห็นไหมจะเห็นอะไรไหมจะอะไรไหมนั่นคือจะกดดันตัวเองนะคะคือปล่อยว่างๆสบายๆแต่ถ้าเห็นให้มั่นใจเลยว่านั่นน่ะคือสิ่งที่เราเห็นเพราะว่าสมองไม่สามารถจะสร้างภาพได้นะคะจำที่สกอตพูดได้ใช่ไหมคะ ที่สิ่งที่เราเห็นไม่ได้เกิดจากสมองนั่นคือเกิดจากจินตนาการทีนี้จินตนาการนั้นคืออะไรจินตนาการตรงนั้นก็คือว่าจากประสบการณ์ของเราในแอตมาที่เราจะมีหยดน้ำแต่ละหยดจำได้ไหมคะที่เคยเล่าให้ฟังไป หยดน้ำแต่ละหยดนั้นแหละค่ะคือประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตของแอตมาของเราที่มีประสบการณ์มาทีนี้บางอย่างพอเราออกพอเราไปมีประสบการณ์อย่างเงี้ยข้างนอกเราก็จะไปจำได้ภาพเหตุการณ์ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะขอให้เชื่อแต่บางทีไอ้สิ่งที่เราเห็นอย่างเวลาที่เรา vibration เราเนี่ยยังไม่สูงพอยังไม่ เขาเรียกอะไร vibration ยังเพิ่งฝึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้การเห็นแล้วก็การเห็นเนี่ยก็คือให้รู้ว่าเห็นก่อนแต่ว่าการตีความเนี่ยต้องอาจจะต้องไม่ใช่ ไม่สามารถจะตีความได้ทั้ง 100% เพราะว่ามันไม่ได้ ยังเราเห็นยังไม่ชัดเจนบางทีมันอาจจะมีการถูกเบี่ยงไปได้จาก subconscious ของเราอะนะคะแต่ก็คืออย่าท้อนะคะทำต่อไปเรื่อยๆเริ่มเห็นนะคะ คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรบางคนความชำนาญไม่เหมือนกันบางคนมาจากเสียงได้ยินจากเสียงบางคนรู้สึกสัมผัสบางคนเห็นเป็นภาพอะไรประมาณแบบนี้นะคะอันไหนมาก่อนมาหลังไม่สำคัญอยู่มันตอนนี้คือถ้ามีแบบนี้เกิดขึ้นเราก็คือเริ่มแล้วนะคะทีนี้ Pari ก็เลยถามว่าเขาถามถึงเรื่องของการ protection การปกป้องแล้วก็ guidance เนี่ยอย่างบ้านยังไม่บ้านเราอย่างเราเนี่ยศาสนาเราเนี่ยเราก็ได้ยินได้ฟังมาใช่ไหมคะบอกว่าวิระวังนะนั่งสมาธิแล้วจิตออกจากร่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้กลับมาอะไรมานะฉะนั้นก็เลยคือต้องมีครูบาอาจารย์อันนั้นก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่เราถูกนำกันมาแต่จริงๆแล้วเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยแอตมาของเราเนี่ยนะคะ คือ ร่างกายเราเนี่ยรันโดยแอตมาถ้าไม่มีแอตมาก็คือเรานั่งเป็นผักเฉยๆเลยนะคะเราขยับไม่ได้เลยนะอย่างเวลาหลับเนี่ยเวลาหลับลึกเนี่ยนั่นคือแอตมาเนี่ยไปเป็นประสบการณ์ตรงไหนไกลแล้วเนี่ยนะคะการที่มีคนมาปลุกกระแทกเราอย่างแรงเนี่ยนั่นหมายความว่าแอตมาเราต้องได้ยินจากเสียงไกลๆที่ไหนสักที่นึงมาปลุกแล้วแอตมาก็เลยกลับเข้ามาเข้าร่างอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เลยถามคำถามเค้นใหม่เวลาตอบอาจจะสับสนนิดนึงค่ะใช้สกอตและเค้นคือใช้ว่าสิ่งที่รู้มาประกอบกันไปด้วย ก็เลยถามเค้นว่าบางคนก็จะกลัวว่าโอเคคือไปแล้วไม่กลับเคสหนึ่งใช่ไหมคะก็คือออกจากร่างไปเลยอีกเคสหนึ่งก็คือมีจิตคนอื่นมาสวมแทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเค้นตอบว่ามันก็จะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าก็คือให้ขอเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ขอครูบาอาจารย์สิ่งที่เรานับถือหรือว่าของ angel ของเราอะไรเงี้ยนะคะในการปกป้องแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดเลยนะ Pari แนะนำก็คือว่าให้ใช้ HU นี่แหละค่ะช่วยเพราะว่า HU เนี่ยคือเป็นเสียงแรกของการสร้างสรรค์ ที่เคยบอกไปเล่าให้ฟังนะคะว่า ตอนที่สร้าง lower world ทั้งหมดเนี่ย lower world เนี่ย beings ต่างๆเนี่ยก็คือร่วมกันประสานเสียง HU ออกมานะคะเพื่อสร้าง lower world ขึ้นมาฉะนั้น HU เนี่ยเป็นเสียงที่มาจากข้างบนโดยตรงแล้วก็เป็นสิ่งที่จะปกป้องเราด้วยฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวต้องกังวลเมื่อเราได้รู้จักกับ HU แล้วนะคะ ทีนี้เขาถามว่ามีการไปเก็บเลือด ของคนผิวดำของคนผิวดำหรือเปล่านะคะ คือเขาเองเนี่ยเขาไม่แน่ใจก็คืออาจจะกังวลว่ามีการไปเก็บเลือดตัวอย่างของเผ่าพันธุ์อะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ก็คือการเก็บตัวอย่างเลือดนี่ก็คือเก็บได้หมดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนผิวดำเนี่ยที่เคนบอกก็คือเลือดก็คือจะมีเขาเรียกอะไรอะ powerful หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะไม่รู้จะแปลไงภาษาไทยนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วซาตานถ้าไม่ใช่ชื่อลูซิเฟอร์แล้วก็คือ cabal ทำงานให้กับใครนะคะก็คือว่า ก็คือทำงานให้กับเขาเรียกว่า brotherhood ก็คือเป็นพี่น้องของซาตานอะไรนั่นเองที่เขาเรียกว่าเป็น Dark Sun นะคะ คำถามต่อไปคือเขาถามว่าเคนเคยบอกว่าโคลนเนี่ยนะคะก็คือจะมาปรากฏตัวให้คนได้เห็นในเมื่อถึงเวลา ทีนี้ในขณะนึงเมื่อโคลนเนี่ยเป็นโคลนที่ไม่มีหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่มีจิตใจอะนะคะ เขาก็คือสามารถที่จะเขาเรียกอะไรทำอะไรของเขาเองได้นะคะแล้วก็มีความทำอะไรร้ายๆได้ด้วยเหมือนกันแล้วไม่ใช่ไปทำอะไรร้ายๆเหมือนกันหมายถึงว่าฉะนั้นเขาก็ต้องคือ ในเมื่อเขาไม่ได้มีจิตใจเหมือนเราเขาจะสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะมันไม่อันตรายหรอกถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันกับโคลนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะทีนี้แค่ถามว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับโคลนอย่างคนดังๆหรือเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะคะถามว่า แล้วจะเป็นยังไงในที่สุดนะคะแล้วก็เกี่ยวกับว่าอย่างโคลนที่ทำงานที่เป็น Dark Cabal อะไรประมาณอย่างนี้นะคะถามว่าพวกเขาเนี่ยก็คืออยู่ๆก็คือจะตายก็คือที่สุดก็คือจะตายจากไปแล้วก็ หายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะทีนี้ Pari ก็เลยเคนก็เลยตอบว่า จะไม่มีการกำจัดโคลนนะคะเพราะว่า handler เนี่ยก็จะมี handler เป็นคนดูแลอยู่ให้สังเกตว่าเวลามีโคลนที่ไหนจะมี handler อยู่ใกล้ๆ คือให้สังเกตจากภาพจาก สิ่งแวดล้อมของคนนั้นนะคะอย่างเคนยกตัวอย่างบอกว่าอย่างฮิลลารีเวลาไปไหนจะมีผู้ชายผิวดำตัวใหญ่ๆนะคะอยู่ใกล้ๆเสมอเหมือนกับกี้ไปช็อตเหมือนว่ามันก็ฉีดคือพูดว่าช็อตนี่คือว่าหมายก็คือฉีดยาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้โคลนดำรงอยู่ได้คือ Pari ถามว่าโคลนนี่มันจะอยู่ได้นานกี่ปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะคือเคนตอบว่าอาจจะอยู่ได้45วันหรือว่า 6-8 เดือนอะไรประมาณอย่างนี้คือถ้าจะกำจัดโคลนต้องกำจัดที่ handler ก็คือผู้ดูแลหรือควบคุมโคลนนั่นเองนะคะ แล้วก็ถามคำถามต่อไปนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับคนที่ไม่ใช่คน คนที่มีชื่อเสียงหรือเพื่อนบ้านในที่สุดนะคะ ถามว่าพวกเขา ที่พวกเขามาปรากฏตัวพวกเขาเป็นโคลนเนี่ยนะคะ ถามว่าพวกเขาจะถูกอนุญาตเนี่ยให้อยู่บนโลกนี้อีกหรือเปล่า หรือแล้วสำหรับคนที่ทำงานให้คาบาวด้วย ก็คือเคนตอบว่าตรงนี้ก็คือคนกลุ่มนี้ก็คือจะถูกกำจัดออกไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อไปคำถามถัดไปถามว่า เคนพูดถึงว่ามี dimension หลาย dimension นะคะ ก็คือขึ้นไปที่ 221 dimension นะคะ ที่จะไปเจอกับ creator source ของเราเนี่ย ถามว่าแล้วมี parallel เนี่ยกี่ มีโลกคู่ขนานเนี่ย universe คู่ขนานกี่คู่ขนานนะคะ แล้วเรื่องของ timeline ด้วย ว่ามีกันเขาเรียกกี่เส้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน ทีนี้เคนก็ตอบสั้นๆ บอกว่า ในแต่ละ เลเวลเนี่ยนะคะ ก็คือจะมี7ไทม์ไลน์คือเคนตอบแค่นี้นะ แต่ไม่ได้ตอบว่ามีคู่ขนานกี่เท่าไหร่ คือถ้าตอบอย่างสักท่านในความรู้ของสกอตเนี่ยก็คือว่าโลกคู่ขนานเนี่ยมี 144 คู่ขนานนะคะ โอ้โห ใหญ่โตมโหระทึกมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกฮิวบ่อยๆนะคะ บางทีฮิวเนี่ยจะนำประสบการณ์อะไร ที่โอ้โห เป็นสิ่งที่เราลืมไปแล้วมากมายจริงๆอะค่ะ อย่างที่ Pari เคยเห็นนะจักรวาลคู่ขนาน 144 คู่จักรวาลเนี่ยโอ้ซ้อนๆๆๆๆกัน ใหญ่โตมากค่ะ คือการสร้างสรรค์เนี่ยของซอสเนี่ยของพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ พวกเราทุกคนเนี่ยคือเป็นหนึ่งในซอสเหมือนกันใช่ไหมคะ คือถ้าในมุมมองของคนธรรมดาอย่างเราเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่า เก่งมากเลยนะ สร้างอะไรได้ขนาดนั้นเลยนะคะ คือสร้างทุกอย่างละเอียดอ่อนหมดเลยตั้งแต่สิ่งเล็กๆไปจนถึงที่สิ่งที่ใหญ่โตมากมาย แล้วตั้งกี่ beings แล้วตั้งกี่ดวงดาว แล้วตั้งกี่เทคโนโลยีกี่วิวัฒนาการเนี่ยเรียกว่าสุดๆเลยนะคะ ในการสร้างสรรค์เนี่ยสุดยอดเลยอ่ะคือถ้าสามารถ คือจำได้ว่าเวลาเห็น parallel world เนี่ยเห็นจักรวาล lower world เนี่ยนะคะนั่นไม่รวมถึง upper world นะ physical world เนี่ย ใหญ่โตมโหระทึกมาก แล้ว upper world ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ แต่ Pari ยังไม่เห็น upper world อย่างเป็นภาพใหญ่ๆทั้งหมดแต่เห็น physical world นะคะ อันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ เล่าสู่กันฟัง ต่อไปคำถามต่อไปนะคะ บอกว่าฉันเนี่ยก็คือว่ามันกระทุ่มเทให้กับการทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถามว่าเมื่อฉันอยู่ในมิติที่ 4 แล้วเนี่ย ฉันจะสามารถที่จะทำสมาธิต่อได้ไหม เค้นตอบว่า ในโลกใหม่เนี่ยคือทุกดาวทุกดวงทุก being เนี่ยเขาสามารถที่จะคือทำสมาธิได้อยู่แล้ว ทีนี้ในการทำสมาธิเนี่ยคือเราจะคิดกันอย่างแบบเดียวคือเราต้องนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิมือประสานหลับตาแล้วสมาธิพุทโธอะไรของเราใช่ไหมคะแต่ว่าในการสมาธิของ ในความหมายของ being เนี่ยของต่างมิติต่างดาวเนี่ยมันก็หมายถึงว่าอย่างเวลาที่เราฝึกฮิลนี่แหละค่ะ นั่งนิ่งๆที่ไหนสบายๆหลับตาส่งฮิลแล้วก็นั่นคือการจินตนาการออกไปคือการ use the right imagination นะคะนั่นคือการทำสมาธิแล้วนะคะ จะลึก จะลึกจะบางจะคืออะไรจะเข้มข้นหรือจะนิดเดียวอะไรก็คือว่านั่นก็คือเป็นเรื่องของการทำสมาธิแล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาชอบวิธีการที่เขาทำสมาธิตอนนี้ทีนี้ถามว่าตอนที่ เขาเมื่อเขาอยู่ในมิติที่4แล้วเนี่ยจะสามารถจำวิธีการทำสมาธิของตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะในชีวิตนี้ซึ่ง เคนก็ตอบว่าก็คือจะเอาไปด้วยก็เหมือนกับ consciousness ของเราอะค่ะเรารู้แค่ไหนตายไปเราก็เอาไปแค่นั้นเหมือนกันถ้าเราเริ่มตื่นแล้วตายไปเราก็ไปตื่นต่อได้เลยนะคะคือไปเลยไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วไม่ต้องกลับมาเกิด วงเวียนในกรรมกันนะคะในความหมาย คำถามต่อไปถามว่าพวกเราจะได้ เห็นตัวเองไหม ourselves คือตัวอีกมัน higher ของตัวเราเองในมิติที่4ด้วยหรือเปล่านะคะคือเขาอยากรู้ คือเมื่อไหร่ที่คุณเคนก็เลยตอบว่า เมื่อการเชื่อมต่อถึงกันแล้วเนี่ยก็คือจะได้เห็น พูดง่ายๆเลยนะคะว่าเมื่อไหร่ที่ vibration เราเนี่ย คือ vibration เราสูงขึ้นเราก็จะตื่นรู้มากขึ้นแล้วเราก็จะไป connect กับตัวตนของเราที่ dimension อื่นได้มากขึ้นได้สูงขึ้นในPari จะมี group session อีกต่างหากทำกับสกอตแล้วก็เพื่อนอีกประมาณ 7-8 คนนะคะมีบางคนเนี่ยเขาสามารถจะไปเห็นคือ Pari ก็เคยเห็นของ Pari นะคะในตัวตนอื่นแต่ว่าคนนี้เขาสามารถที่จะไปเห็นตัวตนของเขาลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็ เริ่มรู้ชื่อหรืออะไรของตัวเองในดาวนั้นแล้วหมายถึงว่าในตัวตนของเขาที่เป็น higher self ของเขาแล้วนะคะนี่เราไปฟังพัฒนาการของคนอื่นนะคะ <laughs> ลองฝึกนะคะคุณ Pari จึงบอกว่าต้องฝึกให้เวลากับตัวเองอย่า เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้เวลาแล้วก็ be kind to yourself นะคะ ต่อไปนะคะ คำถามถามว่าถ้าเกิดเราเป็นหนึ่งในคนที่ไม่มีเงินซิมล่ะเราจะไม่ได้ไปมิติที่5หรอเขาถามนะคะเพราะว่าเขาเองหรือบางคนเองเขาก็ไม่ได้มีเงินที่จะซื้อเงินซิมนะคะคือตรงนี้ Pari อยากให้ทุกคนอ่ะฟังไว้แค่ฟังไว้แล้วก็วางเลยนะคะคือทุกคนจะได้เข้าสู่มิติที่5หมดทุกคน อย่างที่บอกว่า vibration ของโลกเนี่ยจะต้องมีการปรับการเปลี่ยนนะคะคือทุกคนได้เข้าไปหมด แล้วก็อย่างที่บอกว่า ดาวแต่ละดวงจะมีประชากรอยู่ได้500ล้านคน ก็จะไปแยกย้ายกระจัดกระจายไปอยู่ทีนี้คนที่กระจัดกระจายไปอยู่นั่นก็คืออาสาสมัครที่จะไปนะคะอยากไปมีประสบการณ์กับดาวดวงใหม่ประสบการณ์ใหม่บรรยากาศใหม่ๆนั่นก็ไปเลยนะคะไม่มีอะไรน่ากลัวและไม่มีอะไรอันตรายด้วยนะคะเพราะ being ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายดีหมดแล้วเขาก็มาช่วยเราอยู่นะคะ ทีนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนคำบอกเล่าอะนะคะมาเขียนเล่าให้ฟังบอกว่ามีคนบนโลกนี้นะคะที่ได้ผลประโยชน์จากการทำลายล้างนะคะ อย่างเช่น bankers ธนาคาร นายธนาคาร ทนายความหมอ คนก่อสร้างนะคะ วิศวกรนักธุรกิจ ก็คือว่าจะได้ประโยชน์จากการ ทำลายหรือจากการก่อสร้างอะไรใหม่ๆอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้ ก็เลยถามถึงเรื่องของ vibration ของโลกเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะคะซึ่งในตอนนี้เคนก็ตอบว่าเราอยู่ใน dimension ที่4แล้วนะคะซึ่ง dimension ที่4ก็จะมี7 level ทีนี้ Pari ก็เลยถามว่าแล้วอย่างเคนเองเคนอยู่ใน level 4/4 คือใน level มิติที่4 level 4นะคะทีนี้ Pari ก็เลยถามว่าแล้วคนทั้งโลกที่เขาเหมือนกับว่ายังไม่รู้อะไรมากมายเลยยังไม่ได้ตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอยู่เลเวลไหนฉันก็ตอบว่าก็คือจะสลับไปสลับมาที่3 9มันคือมิติที่3เลเวลที่9ก็จะปรับไปมิติที่4เลเวลที่1อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอันนี้แต่ละคนก็อยู่ที่ vibration นะคะอย่างที่บอกสุดท้ายทุกคนก็ได้เข้ามิติหมดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนช่วยตื่นกันเร็วๆเราก็จะได้เข้ากันเร็วๆด้วยนะคะก็ไม่ใช่ว่าอ๋อเดี๋ยวรอทุกคนรอทุกคนถ้ารอไปหมดแล้วไม่ทำอะไรมันก็จะช้าแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันตื่นรู้กันเร็วๆโลกได้เปลี่ยนเร็วๆก็ได้อยู่โลกที่สวยงามนะคะจะได้มีความสุขไม่ต้องเจอกับความพลัดพรากไม่ต้องเจอกับความไม่รู้ไม่ต้องเจอกับการมากลับมาเกิดใหม่ซ้ำๆโดยที่ไม่รู้อะไรอีกนะคะ คำถามต่อไปนะคะถามว่าทำไมดูเหมือนพระจันทร์อะ bouncing คือขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนลูกโป่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนนี้ไม่รู้คืนไหนนะคะ แค่แต่ว่าก็พระจันทร์เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วนั่นคือในความหมายของเคนนะคะ ก็คือขณะเดียวกันตอนนี้ก็คือมีการ moving universe นะคะมีการเคลื่อนย้ายจักรวาล เมื่อเช้า Pari ตื่นมาเห็นโลกอยู่ๆเห็นโลกขึ้นมาสวยมากเลยค่ะอยู่ๆคือมันเห็นขึ้นมาเองอะนะคะ สวยจริงๆเลยก็คือว่าพลังงานตอนนี้มีการปรับเป็นการเปลี่ยนวันนี้พลังงานก็แรงนะคะพลังงานแรงมากเลย น็อกเลยเหมือนกันนะคะ ลองสัมผัสดูนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติอย่าลืมว่าในการตื่นรู้เนี่ยร่างกายเราจะต้องมีการขยายด้วยนะคะเพื่อรับกับพลังงาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าขยายทันทีเราก็ไม่รอดนะคะเพราะว่าเราจะรับร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างให้อยู่ๆรับการตื่นรู้ได้ทันทีจะต้องค่อยๆปรับฉะนั้นพลังงานก็คือพลังงานของโลกก็จะค่อยๆปรับให้ด้วยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราช่วยด้วยในการ ฝึก heal หรือ meditate ของเราไปเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยกันได้เร็วขึ้นนะคะนี่คำถามต่อไปสรุปย่อๆเลยนะคะคือบอกว่าพระจันทร์สีเลือดทำไมฉันไม่เห็นเป็นสีเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคนตอบว่ามันมีช่วงสั้นๆที่เป็นพระจันทร์สีเลือดก็คือเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนไทม์ไลน์เพื่อจะเข้าสู่ dimension อื่นนั่นเองนะคะพระเลยบอกว่าอ้าวพระจันทร์สีเลือดก็คงจะเข้าใจว่ามันต้องสีเลือดตลอดเวลาหรือเปล่าแต่เคนบอกว่าไม่ใช่มันเป็นแค่ช่วงเดียวนะคะ คำถามต่อไปถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงแต่ละคนจะรู้ได้ยังไงว่าเราเข้าสู่มิติที่4หรือยังนะคะทีนี้เขาบอกว่าเคนเคยบอกว่าเมื่อพระจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสุริยคราสอะไรเงี้ยพวกเราเต็มดวงที่สุริยคราสพวก eclipse นะคะสุริยะ จันทรุปราคาหรือพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะคะอันนี้ที่เขาพูดถึงมันที่สับสนหน่อยนะคะ เหนื่อยค่ะเหนื่อย หลังจากที่พระจันทร์เกิดพระจันทร์เต็มดวงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็คือจะมีการ anchor ก็คือว่าเหมือนกับทอดสมออยู่ในมิติที่4แล้วนะคะแค่สงสัย คือตอนเนี้ยพอเราคือในความเค้นบอกว่าเราข้ามมิติที่4แล้วสิ่งที่หลายๆคนนะคะก็คือจะมีประสบการณ์มากขึ้นนั่นก็คือว่า จะเห็นอะไร จะเห็นภาพอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะต้องฝึกนิวโทรมากขึ้นอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะพยายามไม่มีอารมณ์กับอะไรที่มากระทบนะคะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเกิดว่าทำได้ทั้งโลกเนี่ยมันก็เราก็คงจะสงบกันไปนานแล้วนะคะแต่ว่าค่อยๆให้ปรับนะคะส่วนเกณฑ์บอกว่าคนที่เข้าสู่มิติที่4แล้วเนี่ยก็คือว่ามันก็เหมือนกับจะมีบับเบิ้ลอะไรเนี่ยมาคลุมเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ คือถ้าตอบในแง่ของ Pari นะถามว่าเราเข้าสู่มิติที่4คือ Pari ไม่ได้บอกว่าเป็นมิติที่เท่าไหร่แต่รู้ว่าให้ดูว่าตัวเราสังเกตจากตัวเองว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมการรับรู้การสัมผัสไม่ว่ากันได้การเห็นได้ยินได้กลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมจากที่เราได้ฝึกมาลองดูนะคะบางอย่างจะเป็นตัวที่บ่งชี้ให้เราได้ คำถามต่อไปนะคะถามบรูโนมาร์สนักร้องนะคะกับไมเคิลแจ็คสันมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหมในประมาณอย่างนี้นะคะ มี DNA อะไรเกี่ยวกันไหมก็คือเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้จักบรูโนมาร์สนะคะก็เลยไม่ตอบไม่ได้นะคะ ถามว่าทำไมเราต้องใช้ความมืดด้วยในการที่จะสร้างสมดุลนะคะไหนๆเราก็ต้องไปมิติที่5กันอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องมีความมืดก็ได้ เคนตอบว่าก็คือว่าตอนนี้คือยังมีทั้งมืดและสว่างนะคะก็คือใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย run คือ run โลกของเราฉะนั้นเนี่ยคือเคนตอบว่าเหมือนกับคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่สามารถจะควบคุมโลกได้ทั้งหมดในเวลาเดียวกันนะคะ คือในความหมายของเคนคำพูดเนี่ยบางทีมันจะเป็นมันออกไปในทางเดียวกันแต่ว่าหมายถึงว่าใช้คำพูดใช้ศัพท์เนี่ยต่างกันแต่ในความหมายแล้วเนี่ยก็คือ โลกเนี่ยกลมถูกไหมคะแล้วเวลาหมุนเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาคือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือจะสว่างส่วนหนึ่งเนี่ยจะมืดแต่ทีนี้เนี่ยในความหมายของเคนใช้คอมพิวเตอร์ run ก็คือว่า เคนจะบอกว่าเป็น AI ใช่ไหมคะ run แต่จริงๆแล้วระบบจักรวาลกลไกเนี่ยก็คือจะมี master มี Silent One เป็นผู้ควบคุมระบบเรื่องของ mechanic ทั้งหลาย mechanical นะคะเรื่องของกลไกจักรวาลทั้งหลายมีผู้ดูแลและควบคุมแต่เคนเหมือนจะเรียกว่า AI อะไรประมาณนี้นะคะ คือคำถามต่อไปถามว่าเคนบอกตัวเองว่าเคนเป็น Pleiadian ใช่ไหมคะทำไมเคนยังมีการเจ็บปวดของร่างกายทำไม <coughs> ข้างบนยานเนี่ยก็มีเขาเรียกอะไร ยังมี healing chamber นะคะห้องในการรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าทำไมเคนถึงไม่มีสุขภาพร่างกายที่ perfect สมบูรณ์อะไรประมาณอย่างนี้เคนตอบว่าการที่เคนมานั่งตรงนี้มาพูดอยู่ตรงนี้ให้ฟังเนี่ยนะคะก็คือว่า เราทุกคนคือเคนก็คือมีร่างกายเหมือนคนอย่างเงี้ยเหมือนเราอะใช่ไหมคะก็คือยังต้อง ไม่ว่ามีอะไรกระทบเนี่ยมันก็ยังมีผลกับร่างกายอยู่นะคะ แล้วก็เคนเนี่ยยังต้องดีลต้องเจออะไรกับคนมากมายนะคะฉะนั้นการทำงานการเราไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะคะ คำถามต่อไป ถามว่าหมายถึงว่าเราต้องตายก่อนไหมก่อนที่จะเข้ามิติที่5แล้วครอบครัวอะไรก็ ครอบครัวถ้าคนที่ไม่ได้ไปด้วยเป็นยังไงนะคะก็คือเราเคยคุยกันแล้วเรื่องนี้นะคะทีนี้เคนตอบว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องตายนะคะเพื่อจะเข้าสู่มิติที่5แต่ว่าเด็กๆตัวเล็กเด็กๆที่ อยู่ถึง7หรือ12ปีไม่ทราบนะคะที่เคยคุยเอาไว้เนี่ยก็คือว่าทุกคนได้เข้าสู่มิติที่5แน่นอนอย่างที่บอกนะคะทุกคนได้เข้าหมดไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่แต่ว่าระยะเวลาเนี่ย คือไม่รู้ว่าจะ สมบูรณ์เมื่อไหร่นะคะในระหว่างเนี้ย มันยังไม่สมบูรณ์ถ้าเราไปกันช่วงนี้เรายังไม่มีการตื่นรู้นั่นคือเราก็ยังต้องสามารถจะกลับมาได้ใหม่อีกนะคะจนกว่าโลกจะเปลี่ยนสมบูรณ์นะคะตอนนั้นคือถึงจะไม่มีเรื่องของกรรมแล้วนะคะ คำถามต่อไป พูดถามถึง ดิกเชอร์นี่นะคะ จะต้องเจอกับ คำพิพากษาหรือขึ้นศาลอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะคือเคนตอบว่าตัวจริงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะตอนนี้คือเป็นโคลนแต่สุดท้ายแล้วคือจะถูกจับไปที่กัวตานาโมอะไรประมาณนี้นะคะแล้ว Pari ก็เลยถามว่าเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนเคนตอบว่ามี dust particle ใช่ไหมคะที่มีการปล่อยออกมา Pari ถามเขาหยุดปล่อยหรือยัง เคนตอบว่ายังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Pari ก็เลยถามว่าอ้าว คือเขาพยายามจะปล่อย chemtrail ให้น้อยลงแล้วมาปล่อย dark particle หรือฝุ่นละอองสิ่งเล็กๆเนี่ยนะคะ อย่างนี้แทนหรือเปล่าเคนตอบว่าเปล่าเปล่าเขาก็พ่นของเขาอย่างนี้แหละนะคะเพราะว่า เขาต้องการ มันราคาที่เรารู้กันอยู่นะคะ รักไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอย่างที่ Pari บอกนะคะรักษาสุขภาพให้แข็งแรง อยู่ดูโลกเปลี่ยนแปลงกันนะคะแล้วก็อย่าลืมฝึกฮิวนะคะทำสมาธิอะไรก็ได้นะคะที่เราถนัดเอาที่เราสบายใจ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe พรุ่งนี้พบกันในรายการ Awaken Hidden Truth นะคะสวัสดีค่ะ